มันอยู่ไหน เอ้า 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 ทุกคนมันใช่เหรอวะ คือมึงลงบนเขาอะมึงยังมีกล่องให้มึงเก็บปืนอีกเหรอ มันเป็นแต่มีปืนกระเสือกมีเหรอมึงก็เกินไปนะบางทีมึงก็เกินไปสู้อะไรมันสู้อะไรดีร้อนอะไรได้เลยมันอะไรกูจะอะไรกูจะซวยขนาดนั้นวะตั้งแต่หลังคาโรงงานแล้วนะมึง อุ้ยมีคนเกือบโหนสลิงไปแล้วไหมล่ะ คนอยู่ไหนอะ เอ้า คนอยู่ไหนอะพี่เห็นจุดแต่ว่าพี่ไม่เห็นตัวอ๋อ เอาไม่โดนเฉยเลย โอ้ยิงฟรีแต่ไม่โดนนะ อ๋อมันยิงกับต้นไม้จริงด้วยค่ะ อ๋อมันวิ่งมาบ้านแล้ววิ่งมาบ้านแล้ว เยี่ยมเลยหลังลอย ไหนวะลอยจากไหนอะสวยแล้วทั้งหน้าทั้งหลังเลย พอเห็นแล้ว กูเตือนมึงแล้วนะ อย่าแม้แต่จะคิดไอ้หนู ฉันเตือนเธอแล้วนะสวยแล้วกูโดนดักแล้วเราดักวงแล้ว โหนสลิงเอามันจะโดนมันยิงไหมวะโหนสลิงก็ได้นะ วงมาแล้วอ่ะ โหนสลิงไปถูกยิงไหมคะทุกคนเอ้าเอ้าเอ้า มัวแต่พูดมัวแต่พูด ไม่ได้ดูตัวเองอะ มัวแต่วิ่งแล้วเงยหน้ามองจออะ ตายเลย โถ่ มันยิงพี่เงยหน้าขึ้นมามองคอมเมนต์น่ะมันยิงพี่เหรอ จำไว้เรื่องที่สอนรู้ว่าอย่าหันหลังให้ศัตรู <laughs> ตายแบบงงๆเลย มาเอาใหม่รอบนี้เอาใหม่เมื่อกี้แบบ <laughs> ไม่ควรตายนะเอาจริงๆเมื่อกี้ไม่ควรเลย มีคนลงกับเราปะ ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันลงยัง อีกตัวอยู่ไหนอีกตัวอยู่ไหน หาอีกตัวให้เจอ เอ้ามันมาด้วยกันเหรอมันไม่ยิงกันอ่ะ มึงอย่าบอกนะว่ามึงมาด้วยกัน ไอ้มีคนอยู่ใกล้พี่ ไอ้เหี้ยมันไอ้เหี้ยมันมาตอนไหนอะ มันมาตอนไหนอะ มันลงกับเราตอนไหนวะ มันดำดินมาแน่เลยอ่ะ ทำไมเราเห็นแค่2ตัวแล้ว2ตัวนั้นก็ไปยิงกันด้วยดูดิ อีนี่มาไง ที่หนึ่งของมาแล้วเด้เหลือ14ตัวแล้ว ดูวงดิวงแม่งโคตรแกงเลยทุกคนดูสิ มีระเบิดว่ะ ที่ศพมันมีระเบิดไหม เกือบมันตาย มันยิงกันอยู่ไหนวะ ดูหลังก่อนหลังมีคนไหม กลัวแบบมีคนที่แบบเขาเก็บโอ้ยนี่ไงไอ้วอ กลัวอุ้ยนี่ไงไหมไอ้ โอ้ยมันดีมานะพี่ยังไม่ได้เปลี่ยนปืนนะเมื่อกี้ โอ้โห ควักลูกซองออกมายิงมันตายแล้วนะเมื่อกี้2นัดอะ พอประมาทอีกแล้ว ประมาทอีกแล้ว อีกแล้ว ลูกซองพีไม่ใช่ คิดว่าตกใจเลยเอาไว้เอาจนกว่าจะได้ที่หนึ่งเด้อวันนี้เด้อ มีคนอยู่บนหลังคาเรา แล้วก็มีคนอยู่บ้านตรงข้ามด้วย ไหนอะ <laughs> ตกใจละเจ มีคนมา มีคนมา ยิงใคร ยิงอะไร อุ้ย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 มันฟัน
ไม่ได้เล่นด้วยโกรธ
เล่นติด กูติดเสา กูติดเสาเข้าไปไม่ได้ ทุกคนวันนี้มันไม่ใช่วันของพี่ว่ะ ไอ้ดูนี้อยู่บนบ้านใช่ไหม อ๋ออยู่บ้านนั้น ว้ายเข้าหัวไปแล้วอ่ะบวก3หรอไอ้บ้าเอ้ย เนี่ยไอ้ตัวนี้มันใส่เสื้อสีขาวเนี่ยไงมันได้ชักปืนอยู่เดี๋ยวคนละตัว มีอยู่3ตัวว่ะทุกคน มีคนโดดลงมาเหรอ มันอยู่ในนี้ไอเนี่ย มึงตายสักทีสิวะ พี่เก็บกระสุนก่อน ขึ้นไปเอามันเลยดีกว่าวะเสียเวลาชิบหายเลย หายไปไหนวะ เอาเฮ้ย
ปัง
ใครเวะอ้าวมันนี่หว่า เสื้อสีส้มๆกูจำได้ เอาเฮ้ยหลายตัวจังวะ
ปัง
ตัวนู้นไม่ยิงตัวนั้นน่ะ เอ้ยมันไม่เอา มันไม่เอามาอย่ายิงกู ฆ่านี่ไหม โอ้ยเลือดน้อย เลือกว่าตัวเดียวกันเนี่ยมันใส่เสื้อสีส้มเหมือนกันเลย บางครั้งก็ใส่สีส้มมาเป็นข้างหลังมามีแล้ว เข้มเก่งอีหลีบักฮานี่ ไม่ได้ดังใจเลย มันไม่เป็นอะไรมาเนี่ย มึงใส่เสื้อสีเดียวกันหาที่แตกยังมาขี้กระเติก กูว่ามันตัวเดียวกันเว้ย หามึงเอ้ย มึนแล้วได้มันนี่มึนแล้วมึนแล้ว หนหวยเด้หนหวยเด้เอเอเอ เอามีตัวเดียวนึงบอซู เออเดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าให้อ่านคอมเมนต์ ใส่
อีกกบ
มันอยู่ใส่ เอ้าเอ้าเอ้า ทุกคนมันใช่เหรอวะ คือมึงลงบนเขาอ่ะมึงยังมีกล่องให้มึงเก็บปืนอีกเหรอ มึงลงบนเขาแล้วเว้ยมึงมีปืนได้ไง มึงลงเสาไฟอ่ะ กล่องบ้าอะไรมาอยู่ตรงนี้พอดีเลย อะไรของมึงเนี่ย ฮะ อยู่ใส่กระต่าย มันเป็นจะมีปืนกระเสือกมีเหรอ มึงก็เกินไปนะบางทีมึงก็เกินไป มึงลงทั้งเขาแหมมันอยู่ทั้งเขาแหมมันมีปืนเสยแหม กูแล้วว่ามันเปิดกล้องน่ะนะกล้องมันมาอยู่อย่างเหนียว บ้ามารู้ว่าบางทีนี่กล้อง บ้าก็แล้วไม่ได้ระวังมันเดี๋ยวยินเสียงแลนมันอยู่เด้ หามึงเอ้ย ไม่ไหวแล้วมันนี้ไม่ไหวแล้ว สู้แล้วมันสู้เลยดีร้อนอะไรเลย เอาดูดิทุกคนมันอะไรกูจะซวยขนาดนั้นวะตั้งแต่ ลังคาโรงงานแล้วนะมึง มึงมี AW อะ ใช่คนที่อยู่บนบ้านไหมเมื่อกี้ทุกคน ไปไหนแล้ววะ ได้ยินเสียงเท้า อยู่ข้างล่างเหรอ
ปัง
ใช่ มันอยู่ข้างล่าง มันอยู่ข้างล่าง ใช่ปะ เมื่อกี้มันวิ่งอยู่ข้างล่างเลย
ปัง
เสียเวลาอีกแล้ว โอ้ย ระเบิด ข่อยอยู่ไสนี่ พี่อยู่ไหนเนี่ยอ้ายระเบิดตลอดชีวิต อยู่ไหนอ้าอยู่ไหนอ้า บักห่ามึงเลยเศร้าเล่นแล้วมาเล่นแล้วเศร้าเล่น เศร้าเล่นแล้ว
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ไปคอนโด
ข้างหลัง
มาเล่นแล้ว
บ่เล่นแล้ว